โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ สิงโตคำรามอังกฤษครับพบกับทีมโคนมเดนมาร์กครับถือว่าคู่นี้ครับเป็นคู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายตอนนี้เราได้คู่ชิงแล้วนะครับคือทีมชาติอิตาลีนะครับด้วยการเอาชนะทีมชาติสเปนไปได้นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะในเวลา 02:00 นของคืนวันนี้นะครับ ที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษนะครับถ่ายทอดสดด้วยช่อง True Sport HD 3 แล้วก็ NBT 2 HD นะครับถือว่าคู่นี้น่าติดตามชมนะครับ ทีมโคนมเดนมาร์กถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีพอสมควรครับรอบ8ทีมสุดท้ายสามารถเอาชนะทีมเช็ก2-1 แล้วก็ อังกฤษครับฟอร์มแกร่งครับทุบเอาชนะยูเครน4-0 นะครับ ซึ่งคู่นี้ถือว่าอังกฤษตอนนี้ยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะทำการเข้ารอบ ไปชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาพบกับทีมชาติเดนมาร์กนะครับ ตอนนี้ทีมชาติเดนมาร์กนะครับถือว่าเป็นม้ามืดในรายการนี้ถือว่าเป็นทีมที่กระท่อนกระแท่นมาก แมตช์แรกก็เปิดหัวแพ้กับฟินแลนด์แล้วก็มีดราม่าเรื่องของคริสเตียนอีริกเซนด้วยนะครับ ตอนนี้ถือว่า ทีมเดนมาร์กครับกุนซือ ยานอันเดอร์สันครับเตรียมใช้ขุมกำลังที่ถือว่าเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของทีมครับพวก อย่างเซนเตอร์แบ็กอย่างเช่นอันเดรอินเตเซนซิมงเคียแล้วก็ยานิกเวเดนการ์ดที่ว่าจะลงสู่สนามผู้รักษาประตูน่าจะเป็นพวกแคชเปอร์ชไมเคิลครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บมีเพียงแค่คริสเตียนอีริกเซนเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นสภาวะหัวใจตอนนั้นเพียงแค่รายเดียวนะครับ ส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับถือว่า มาแบบ ยังไม่เสียประตูให้กับทีมไหนหรือว่าเก็บคลีนชีทครับ งานนี้ครับกุนซือกาเลต ซาเกตก็ถือว่าจะต้องรอเช็คความพร้อมของ บูกาโยซาก้าครับว่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่ส่วนนักเตะคนอื่นๆน่าจะลงสู่สนามเช่นเดิมนะครับถือว่าอังกฤษ เก็บคลีนชีทได้ไม่ธรรมดานะครับ เราลองมาดูครับสภาพความพร้อมและ 11 ผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับทีมชาติเดนมาร์กน่าจะลงสนามด้วยผู้รักษาประตูเป็นคาชเปอร์ชไมเคิลครับ กองหลังคืออันเดรสคริสเตนเซนครับซิมงเคียกัปตันทีมนะครับยานิกเวสเดินการ์ดนะครับ ยานสไตเกอร์นะครับปีแอร์เอเมลฮอยเบิร์กนะครับโทมัสลานี่นะครับโยอาคิมเมเล่นะครับมาติน เบลเวตนะครับมิเกลดัมกาแล้วก็ แคชเปอร์ดอนเบิร์กถือว่าเป็นกองหน้าตัวความหวังตัวสำคัญของทีมชาติเดนมาร์กนะครับ ส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับของกุนซือเกรตซอเกตที่ยังเก็บคลีนชีทได้ครับผู้รักษาประตูเป็น จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับคายวอลเกอร์จอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะครับ คาวินฟิลิปนะครับ คีแลนไรท์นะครับ ตอนนี้ครับผมยังให้นักเตะที่ลงสู่สนามคือ บูกาโยซาก้านะครับสามประสานเป็นเมสันเมาส์ครับราฮิมสเตอร์ลิงและก็แฮร์รี่เคนที่จะลงล่าตาข่ายในครั้งนี้นะครับ ถือว่าครับตอนนี้ครับ ในรอบ4ทีมความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ ทีมชาติเดนมาร์ก ก็เป็นม้ามืดยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ ส่วนทีมชาติอังกฤษ ตอนนี้ก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้คืออังกฤษได้เปรียบตรงที่ว่าคือเล่นในบ้านของตัวเองคือสนามเวมบลีย์เป็นสนามกลางนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับทางอังกฤษประกาศให้แฟนบอลเข้าชมได้ 75% ก็เหลือราวๆประมาณ 60,000 คนในสนามแต่สุดท้ายผมคิดว่าทีมชาติอังกฤษ น่าจะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมคิดว่าเดนมาร์ก การเซอร์ไพรส์น่าจะหมดลงแล้วถ้าเดนมาร์กเล่นแบบรัดกุมรอสวนกลับเพื่อลุ้นเอาจุดโทษอะไรก็เป็นไปได้แต่โค้ชเตี้ยฟันธงที่ว่าอังกฤษมาแน่นอนจบในเวลาที่ 90 นาทีนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube บอกดีนะครับ The Master Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม